สวัสดีครับพี่โอไม่แขนใช่ไหมใจเย็นนะเว้ยนิ้วกล้ากูนะ
แขน
ไม่แขน
ไม่เราต้องไม่เล่นด้วยความแค้น
ไม่เอาอย่าแขนกันดิไม่เอา
ไม่เราต้องไม่เล่นด้วยความแค้นดิ
อย่าเล่นด้วยความแค้นดิ
ใช่เราต้องไม่เล่นด้วยความแค้น เราต้องไม่เล่นด้วยความแค้นไม่ต้องไม่เล่นด้วยความแค้น เฮ้ยใครมันทิ้งเมตรอีกแล้วเนี่ย มึงทิ้งกับหลังไม่กูนะ เฮ้ย ผมเห็นน้องไก่
คนแรกอีกอ่ะ
คนแรกอีกแล้ว
วิญญาณจะบอกว่า วิญญาณไปเซเว่นแป๊บเดียวมา
วิญญาณ
ไปเซเว่น วิญญาณกูหิวไอ้เหี้ย
เจอที่ไหนเจอที่ไหนนะ
อยู่ห้องไฟใครมากินข้าวในห้องไฟฟ้าเนี่ยเอาน่องไก่ไปทิ้งด้วย
ผมอยู่กับสีดำอ่ะ
คุณฟุกแต่มันมีอยู่คนเดียวไว้ดีค่ะ
จบแล้วผมอยู่ห้อง reactor เว้ยผมกดแปะมืออยู่รอคนไปทาง เสียใจไม่ต้องพูดแล้ว
ไอ้หมอนเริ่มบ้าอีกแล้ว
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นตอนแรกผมเห็นหมอเดินขึ้นข้างบนใช่ป่ะไรจบเพิ่งออกมาจากห้องล่าง
กี้นี้มีใครบ้างวะที่เดินผ่านปุ่มอร่อยผม
ถ้ามันจะถ้ามุดท่อก็คือไม่น่าเห็น
มีใครเดินผ่านให้คือเดินผ่านที่ข่าวปุ่มให้ได้หมดเลยเพราะอยู่ฝั่งกลางขวา วิ่งมาจากทางขวาล่างหมดเลย
กูไง
แต่ถ้าฟิล์มจะฆ่าเองแล้วก็ report ก็เป็นไปได้ใช่ไหม
จะอย่างนั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้นกูก็ไม่อยู่แล้วล่ะอย่างเนี้ย
เมื่อกี้ ใครมี quest บัตรบ้างอะ ในห้องแอดมินอะที่ต้องรูดบัตร
ผมมีที่ผมเพิ่งรูดบัตร
ใครไม่มีบ้าง
เราไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวไม่มีแล้วอีกคนใครนะ
ผมมี
แสดงว่าสองคนนั้นเป็นเพราะว่าทุกคนต้องมี quest รูดบัตร
ไม่นะ
ไม่นะ quest มันกระจายกันนะคุณ
ไม่
รูดบัตรทุกคนเลย
มันจะมี quest มันแล้วแต่ host ใช่ป่ะที่จะตั้ง quest common นะ quest common คือทุกคนต้องทำด้วยกัน
ไม่ ทุกคนไม่ได้มีรูดบัตร ทุกคนไม่ได้มีรูดบัตร
ไม่มันจะมี quest common ก็คือทุกคนต้องมีรูดบัตร
ไม่ได้ตั้งเลยยัดยากูแล้วพี่ ไม่ได้ตั้งเลยนี่
quest common มา
ผมเกิดคำถาม
ไต่แต้กันนะไต่แต้
รู้จัก quest common ไหม
ไต่แต้
ผม skip
คุณครับ
คุณไหน
คุณทันมีอะไรบ้างครับ
ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วไม่มีโอกาสได้พูดเลย
ไม่ลอยครับไม่ลอย
เจอกันพี่โอเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์โหลแน่เลย
เฮีย quest เยอะมาก4 อันอยู่ในที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนี่กูเป็นช่างไฟใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยมิโอเพิ่งเดินผ่านโจมเมื่อกี้เนี่ย ส่องกล้องเห็นอยู่
มา โจบเดินไปคนเดียวถ้าเกิดฟิล์มสองกล้องอ่ะฟิล์มจะเห็นว่าโจบเดินไปลงไปคนเดียวแล้วมิโอะอยู่ในห้อง navigation
เป็นใครอยู่ในห้องกล้องผมเห็นกล้องมันแดง
ผมเดินผมอยู่ในห้องกล้องคนแรกผมอยู่ในห้องกล้อง
ไอ้บิวในห้องกล้องเห็นอะไรมั้ง
กูดูแว็บเดียวกูเห็นมึงเจอกับไอ้โจ แล้วก็เจอแบบอยู่รวมกัน3คน ที่เหลือก็ไม่เห็น
แล้วจู่ๆทุกคนก็มากองในห้องกล้องเดิม
มีใครลงกันบ้าง3คนนั้นนะมีใครลงกันบ้าง
มีกู แล้วก็สีดำแล้วก็อะไรอะไรมิดแมนเนี่ย
แล้วตอนที่ดูกล้องเสร็จอะอยู่ด้วยกันอีกป่ะ
กูก็ยังอยู่ แต่ตอนกูดูกูเห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันไง
แล้วคุณ
สงสัยก็
คือ
น่าจะมีแค่
ผมอยากจะบอกตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วผมสงสัยสีแดงครับที่เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงห้อง reactor เขาบอกเขากดอยู่แต่ผมอยู่ตรงหน้าห้อง Security ไม่เห็นสีแดงเดินผ่านเลยนะครับ
ผมไม่ได้ผ่านทางนั้นบนนะ
ใช่เขาผ่านทางลง
ผมชอบ
ผมยืนอยู่ตรงสี่แยกเลยนะคุณแต่ผมไม่เห็นคุณ
เห็นไหม
ผมไม่ได้ไปทางนั้นคุณทานผมไม่ได้ไปทาง
เห็นไหมบิวกับโจเป็นทำไมไม่มีใครเชื่อเราอ่ะ
ก็ผมอ่ะอยู่ในห้องไอ้นั่น reactor อยู่แล้วผมไปกด
บิวกับโจเป็นบิวกับโจเป็น
บอกว่า
ผมอยู่กับสีดำ
ไงมันมุดลงท่อ
คุณทำสีดำได้เลยอ่ะ ทำสีดำกับสีเขียว
โอ้มึงโบยกูอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้ทำการ์ดอ่ะคนที่ไม่ได้ทำการ์ดอ่ะไม่ใช่โจดิหมายถึงโจแดง
เสียใจพี่โอ้โบยกู
เสียใจ
เนี่ยคุณ
พูดอยู่กับปากเองไม่ได้ไปทางนั้นก็แสดงว่ามุดลงท่อ
เนี่ยคุณจำไว้นะเขาพูดคุณคุณต้องเล่นเอาแล้ว
เอาสีดำโบยผมทำไมเนี่ยสีดำเราอยู่ด้วยกันนะเฮ้ย
ไอ้คนที่ไม่ได้ทำการ์ดนี่ใครอ่ะ บิว
ผมทำไปแล้ว
โอ้ย
ลุงบิวยังไม่ตายเหรอนี่
เหมือนมีคนแขนว่า มีแหลกอาฆาตจังเลย
มึงเล่นปิด reactor อีกแล้วเหรอ เป็นอะไรกันที่ห้อง reactor เนี่ยฮะ อย่าเชื่อกูนะกูมาแก้พวกมึงเนี่ย เป็นคนดีแค่ไหนเนี่ยกูเสียสละมาแก้ reactor แต่พวกมึงเชี่ยกูเนี่ยกู จะโกรธพวกมึงมากๆเฮ้ยมึงอยู่
เอ้าเพื่อนผมตายไปแล้ว
เมื่อกี้กูอยู่กับใครวะ
กูว่าแล้วมึงต้องว่างใช่ไหม
ทำไม buddy หายแล้วหวั่นเลยใช่ไหมหวั่นเลย
ก็ไปด้วยกันเลย buddy ให้
ก็คือไปด้วยกันเลย
ชอบเดินด้วยกันนี่
ได้เราต้องมีคนนำทาง
อาจจะเป็นผู้ส่งรู้เรื่องคิด
จะโบ้ยกูไอ้บิว
ไม่โว้ยกู
บิวเป็นบิวเป็นโจไม่ได้เป็นบิวเป็น
ไม่ใช่เลย
กูตายแล้ว
เนี่ยตอนเนี้ยมีคนกำลังโบ้ยกู
บิวคือคนไหน บิวคือคนไหน
อ่ะกูเห็นแล้ว
กูจะเม
กูโดนโหวตแน่นอนกูเห็น
โหวตไม่ทันแล้วกันไม่ทัน
มันมีแรงอาฆาตประมาณหนึ่ง
แค่เราเงียบแบบดูไม่ได้ทำอะไรเลยดูแบบ
คน แรงอาฆาตพูดมาที่กูแน่ๆ
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยใจจริงทุกคนไม่คิดเหมือนกันเลย
แรงอาฆาตมันแรง
ไอ้เหี้ยทุกคนไม่คิดเหมือนกัน
จบแล้ว
ในโจ้
ใจนั้น
เนี่ยล่ะ
ไอ้เหี้ยทุกคนไม่คิดเหมือนกันไม่คาดหมายอะไรเงี้ย
อ้าวบิวไม่ใช่สีส้มเหรอ
อ้าว
เดี๋ยว
นึกว่าบิวมันสีส้มจบแล้ว
ช้างไม่ได้โหวต
อะไรครับเนี่ย
โอ้จอเกือบโดนป้ายยา
มันมีแรงอาฆาต
ใช่
ไม่รู้เว้ย
ทำไมผีพูดได้วะ นี่กูเป็นผู้มี ผมเป็นผู้มีพลังพิเศษอะผมได้ยินเสียงของผี กูขอทำให้เสร็จก่อนไม่ได้เหรอ เฮ้ยมีคนดูกล้อง มีคนดูกล้อง กูต้องเห็นเป็นพยานให้กูแล้วใครดูกล้องวะ มิโอใช่ไหมมิโอมัน มิโอใครดูกล้องวะ เนี่ย บัวใช่ไหมบัวถ้าบัวดูกล้องแม่งบัวไม่น่าบอกกูแน่บัวไม่น่าบอกแน่เลย เนี่ยผมทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยน้องไก่น้องไก่ไม่มีใครเจอกูด้วยไอ้เหี้ยแล้วเกิดพวกมันมีแบบส่องกล้องเห็นมึงต้องเดินหากูเนี่ยมิโอมึงดูกล้องใช่ไหมมึงต้องมาหากูแล้วก็เจอกูนะกูทำเสร็จก่อนไม่ได้หรอ
เมื่อกี้โจอยู่ไหนอ่ะ
อร่อย
อร่อย
อยู่ไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ซ้ายบนนะไอ้ข้างบนห้อง reactor ที
ก่อนหน้านั้นอะมาจากไหน
ก่อนนั้น มาจาก ห้องกลาง
แล้วสีส้มมา
หน้ากล้องครับ
ก่อนหน้านั้นนะ
ตรงหน้าห้องแอดมินที่มันเป็นสามแยกตรงหน้ากล้องครับ
แล้วก่อนหน้านั้นนะ
คนละฝั่งเลยนะเนี่ย
ตรงนั้นแหละครับ
ก่อนหน้า
ก็คือยืนอยู่แต่ตรงนั้นนะครับไม่ได้ไปไหนเลย
อ๋อคุณทันมุดท่อมาห้องกล้องใช่ไหมโอเครู้เรื่อง
พร้อมมารอดเถอะ
เอ้ยใครอ่ะ
ไอ้ขาว
บนมิโอมีทอมมี่กัน
ทางไม่ได้โหวต
ผม อยากรู้อย่างหนึ่งเมื่อกี้ตัวไหนบอกว่าคุณอยู่ไหนนะสถานที่ล่าสุดที่คุณอยู่ตอนเนี้ย
เป็นมุมที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นมุม ไอ้บนซ้ายสุดอ่ะ
ช้างเห็นไม่โอแล้ว
ไอ้มึงมาอยู่บนซ้ายสุดได้เฉยเลยไอ้เหี้ย
แต่ไม่โอโจออกนะ โจเป็น ไอ้คนที่ไม่ได้
คุณ คุณอย่ามาไอ้นี่เวลาคุณทัน
ผม
ต่อยผมนะ
นี่มิโอ
เดี๋ยวจะพาไปดู
เนี่ยเนี่ย
ว่าผม
รู้แล้วว่าอยู่มุมไหนนะ
ดูกล้องอยู่
ผมพอจะเดาได้แล้ว
ผมก็หามุมอร่อยอยู่
ที่บัวต้องดูกล้องอยู่บัวต้อง
ไปแล้วเหมือนรีคูลดาวน์ของ killer เฮ้ยแต่สีฟ้าผมแปลกๆ
เฮ้ยไม่โหวตวัวได้ไงวะไอ้ส้ม
ไม่นะไอ้หมอ
บิวบิวขอโทษบิวนึกว่าบิวเป็นสีส้ม บิวไม่กอดกัน
มึงเรียกคนให้มันดูดีๆหน่อยสิว่าไอ้
เฮ้ย
หมอแม่งไม่พูดอะไรเลยหมอน่าจะเจอศพแท้ๆเลยหมอ ใครดูกล้องวะดูกล้องแล้วปิดปากอะเฮ้ย นี่ช้างยังไม่เป็นน้องไก่โอ้ ลินอยู่ลินอยู่ ก็ยังไม่เป็นน้องไก่ทุกจังหวะนี้นะนี่ยังไม่เป็นน้องไก่หรอ เออน้องไก่ ช้างเป็นน้องไก่แล้ว ไอ้ยี่โดดท่อ เป็นไรวะ
เออทำไมเหลือสองคนเนี่ย
เฮ้ยสลิมต้องรู้นะเว้ย
คุณนี่คือในท่อใช่ไหม ผมอร่อยของคุณอะ ผมเข้าใจแล้วคือนี่คือน้ำบูมอร่อยของคุณอะ
ไม่มุมอร่อยผมมันอยู่บนซ้าย
บนซ้ายโดดบนซ้าย
มีไล่ผม เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูไหมล่ะ
ใครเป็นอ่ะ
เฮ้ยมันตอแหลสัตว์
โอ้ผมอยู่กับคุณขนาดนี้คุณถามอีกต่อไป
ไม่รู้อาจจะมุดท่อมาก็ได้ใครจะไปรู้
พูดผมเลยก็ได้ถ้างั้นนะผมพูดซ่าไม่งั้นผมคิวคุณตั้งแต่ในห้องกล้องแล้ว ผมจะวิ่งตามคุณทำไมถ้าเกิดผมไม่ไว้ใจคุณ ผมจะติดใจคุณหรอก
มีก็ได้กัน
ว่า
โจ
คนตายแล้ว
โยขอโทษ โจ
ผมขอโทษด้วย ไม่นะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก
เออไม่
ต้องขอโทษหรอกมึงไอ้เหี้ย ต้องขอโทษหรอกมึงนี่แหละ ไม่ต้องขอโทษหรอกมึงนี่แหละไอ้เหี้ย
กูโดนมันร่วมมือ
คือผมโดนสี
ขอทำ quest สุดท้ายหน่อยไม่ได้เหรอเฮ้ย
ผมเสียใจ
อีกอันเดียวกูจะทำเสร็จแล้วอีกเส้นเดียวใส่ไฟอีกเส้นเดียวเลย
และตาย
เห็นมันยืนฟิวชั่นกันก็เดินไปดูสักแป๊บไอ้
ผมที่เขียวตอนนี้ผมที่เขียว
ก่อนมึงจะบิดคอกูให้กูบิดสายไฟก่อน
สักแป๊บไอ้โจเอามีดจ้วงคอกู
กูถึงบอก
ผมไม่ได้จุ๊
เลือดจริงๆ